จะแบ่งออกเป็นสอง สองกลุ่มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนนี้ก่อน แบ่งเป็นสองกลุ่ม อันแรกจะเป็น choice choice นะครับ choice เนี่ยสามสิบข้อ สามสิบคะแนน สามสิบข้อ สามสิบคะแนน พวกนี้คือคุณเดาได้ มันก็จะเป็นลักษณะบรรยาย บรรยายพวกนี้ เทคนิคเชิงละโมบคืออะไร การค้นหาอะไรเงี้ย เป็น local optimum global optimum คืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือ สามสิบ คะแนน เป็น choice พวกนี้จะเป็น choice ทฤษฎีนะครับ อีกอันนึงคือข้อสอบจะเป็นข้อเขียน เติมเป็นเขียนเติมคำอะไรพวกนี้ อีก สิบ ข้อ สิบ ข้อก็จริงนะครับ แต่ หกสิบ คะแนนนะครับ สิบ ข้อ หกสิบ คะแนนนะครับ อันนี้จะเป็นพวกแสดงวิธีทำนะครับ แสดงวิธีทำแบบเขียนคำตอบอะไรเงี้ย เหมือนคราวที่แล้วอ่ะนะครับผม รวมแล้วกี่คะแนนครับ เก้าสิบ ใช่ไหม เก้าสิบ หารสาม ก็คือคะแนนดิบที่เราจะได้คือ สามสิบ คะแนนนะครับ อ่า สามสิบ คะแนน โอเคไหมครับ อ่า ประมาณนี้ สามสิบ คะแนน นะ อ่ะ ตรงนี้เคลียร์นะครับ นะ นะ ถ้าจริงๆก็ถ้าเกิดทำได้ประมาณ ยี่สิบ ทั้ง midterm final ก็น่าจะ A อ่ะ แต่ถ้าเกิด อ่า คะแนนเก็บดีแล้ว final ทำได้ ยี่สิบ ก็อาจจะได้ A มีโอกาสลุ้น A เหมือนกันนะ เพราะว่าผมพยายามจะไม่โหดนะครับ แต่ใจดีนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบก่อน อ่ะ แต่ก็ประมาณนี้นะ อ่า คราวนี้พวกนี้มันจะอ่อนทฤษฎีนะ อ่อนทฤษฎีนะครับ นะ พวกนี้ พวกบรรยายพวกนี้ คุณก็ไปดูมานะที่ผมไฮไลท์ไว้นะ นะครับผม อ่ะ อย่างเรื่องแรก เทคนิคเชิงละโมก มีอะไรบ้าง ก็จะคุณก็อธิบายมาความหมายคืออะไรนะครับ อ่า local optimum คืออะไร global optimum คืออะไร พวกนี้ออกแน่นอนนะครับ เป็น choice ให้กานะครับ เลือกครับ เหมือนเดิมนะ choice ก็ฝนเอานะ ใช้ฝนเอานะครับ ข้อสอบรอบนี้มี มีหลายชุดนะครับ ใช้คำว่ามีหลายชุดนะครับ ถ้าคุณได้ชุดไหนคุณก็ทำชุดนั้นนะ อย่า อย่าทะลึ่งไปทำชุดตามเพื่อนนะครับ นั่งใกล้ๆกันก็กาตามเพื่อนนะครับ ความชิบหายจะมาเยือนนะครับ บอกไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าข้อสอบมันสลับข้อกันนะ เออ ถ้าคุณไปทำตามเพื่อนก็ศูนย์นะครับ เออ โอเคนะ อ่า ผมย้ำนะ แล้วก็ปัญหาของเทคนิคชลโมกก็มีข้อดีข้อเสียคืออะไร ตรงเนี้ยไปดูมานะครับ ข้อดีข้อเสียคืออะไรนะครับ นะ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยคุณไปดูมานิยามคืออะไรเนี่ย แผนภาพนี้คืออะไรอย่างเงี้ย ไปดูมาอย่างเงี้ย อาจจะเป็นพวกออกออกข้อสอบ choice แหละ อย่าง local optimum อ่ะ มันคือปัญหาแบบว่าคุณจะเห็นว่าพอแตกกับปุ๊บคำตอบมันแย่ลงกว่าเดิม ถ้าแย่ลงกว่าเดิมก็แปลว่าติด local optimum ไม่สามารถแตกต่อได้อีกนะครับ พวกนี้ ค้างค้างเอออ่ะ multi model คืออะไรอ่า single model คืออะไรอย่างเงี้ย unit model คืออะไรอย่างเงี้ยอ่าพวกเนี้ยนะครับดูทั้งไทยทั้งอังกฤษนะบางทีผมก็ชอบออกภาษาไทยนะเออมั่วๆซั่วๆไปนะครับอ่าประมาณนี้นะคุณก็ดูมานะปัญหา multi model คือปัญหาที่มี local optimum ส่วน unit model คือไม่มี local optimum นะครับไปดูมานะฮะตืดๆในรูปแบบอ่าตัวอย่างการประยุกต์ใช้งานจริงตัวอย่างเช่นอะไรเนี่ยให้ข้อสอบอาจจะมีแบบว่าเป็น choice ถามนะจริงๆไม่ยากหรอกคุณอ่านอ่านนะคุณเข้าใจคุณก็กาได้ข้อสอบมันไม่ยากนะครับโอเคนะครับนี่นะครับสาเหตุการติด local optimum คืออะไรอ่ะคุณก็กามานะครับไม่ยากนะครับอ่ะปัญหานี้คือปัญหาอะไร ridge ridge problem คือมันเกิดสันเขาถี่ๆตรงนี้ใช่ไหมอ่านะครับเนี่ยถ้าเป็นดูแผนภาพแผนภาพคือจากดีมาเลวเลวมาดีอะไรอย่างเงี้ยสลับไปสลับมานะครับอ่าปัญหาที่ราบสูงเป็นยังไงอันเนี้ยเรียบนะเรียบอย่างนี้นะครับคุณก็ไปดูมานะอาจจะมีรูปหรือมีคำถามมี choice กาอย่างเงี้ยนะครับไม่ยากนะครับอ่ะเงี้ยปัญหาแลกเหรียญแก้ปัญหาด้วย greedy ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ดูว่าปัญหาแลกเหรียญลักษณะเป็นยังไงเงี้ยคุณก็ไปดูมานะครับอ่าโอเคนะครับส่วนโค้ดไม่ออกนะสบายใจได้ปัญหาเลือกกิจกรรมคือปัญหาอะไรคือกิจกรรมนี่คือปัญหาแบบเลือกที่ดีที่สุดใช่ไหมอ่ามีกิจกรรมให้เลือกห้ากิจกรรมนะเราจะเลือกยังไงให้ได้เวลาน้อยสุดมันก็จะมีเกณฑ์ต่างๆใช่ป่ะรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้อาจจะออกข้อเขียนนะออกให้ทำแบบ greedy อาจจะออกข้อเขียนนะให้คิดแบบ greedy นะครับให้คิดแบบ greedy น่าจะเป็นปัญหากิจกรรมไม่ก็ปัญหาแลกเหรียญเนี่ยผมจำไม่ได้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งนะพอดีออกไว้นานแล้วอย่างแลกเหรียญเงี้ยถ้าเกิดผมให้ทำแบบ greedy คุณทำยังไงอ่าสมมติว่ามีตังมาให้เจ็ดร้อยบาทอย่างเงี้ยสมมติเอ้ยมีตังมาให้อ่าสามร้อยอ่าสามสิบห้าบาทพอเยอะเกินเกียรติคิดสามสิบห้าบาทใช่ไหมผมถามว่ามีเหรียญอะไรบ้างอ่ามีเหรียญมาให้เท่านี้ใช่ไหมคุณก็ต้องบอกว่าอะไรใช้เหรียญสิบบาทกี่เหรียญสามเหรียญใช้เหรียญห้าบาทกี่เหรียญหนึ่งเหรียญอย่างเงี้ยเป็นต้นคุณก็ตอบไปแค่นี้ข้อสอบก็จะถามประมาณนี้อ่าไม่ยากนะครับไม่ยากนะคุณก็คุณก็ทำไปนะอาจจะออกแลกเหรียญก็ได้หรือไม่ก็ออกคัดเลือกกิจกรรมถ้าคัดเลือกกิจกรรมผมออกใช่ไหมมันก็จะมีเกณฑ์ให้เลือกอาจจะมีเกณฑ์ให้เลือกเงี้ยอ่าเกณฑ์เลือกกิจกรรมในกรณีที่เวลาสิ้นสุดน้อยสุดคุณก็เอาเวลาสิ้นสุดมาเรียงมาเรียงต่อกันใช่ไหมเรียงอันนี้คือต้องเลือกก่อนเบอร์หนึ่งใช่เบอร์หนึ่งต้องเลือกก่อนอันนี้ต้องเลือกเบอร์สองอันนี้ต้องเลือกเบอร์สามเบอร์สามแล้วนี่ก็เลือกเบอร์สี่ใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็คือเรียงตามเวลาสิ้นสุดน้อยสุดใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าใส่ได้ก็ใส่อ่าอย่างนี้นะสมมติอันนี้หนึ่งถึงสามใช่ไหมใส่ได้อันนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมใส่ได้ก็ใส่ไปหนึ่งถึงสามคุณก็ตอบเบอร์หนึ่งได้ต่อมาเบอร์สอง สองถึงสี่ใส่ได้ไหม อันนี้หนึ่งถึงสามทับไหมสองถึงสี่ใส่ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ก็ตัดทิ้งนะครับ อ่าอย่างเงี้ย คุณก็ทำเป็นคำตอบมาให้ผมอย่างเงี้ย อ่า เขียนไดอะแกรมมาทำเป็นคำตอบเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าอะไรออกนะครับ เออ เป็นข้อเขียนนะ ข้อเขียนนี่หกสิบคะแนนนะครับ เออ นะครับ คุณก็เติมมาเรื่อยๆนะ เติมมาแล้วก็เขียนคำตอบมาให้ผม โอเคไหม นะครับ อ่า นี่คือแนวข้อสอบนะครับ ผมไม่รู้ว่าออกหรือเปล่านะ แต่คุณดูเกณฑ์ด้วยนะ ถ้าเกิดไปออกเรื่องนี้ก็ต้องดูเกณฑ์ด้วยนะ อืม อ่า โอ้โห อันนี้ชัดเจน นี่ออกแน่นอน ขนาดทำขนาดนี้แล้วไม่อ่านก็คือไม่รู้จะคุยยังไงกับคุณแล้วนะครับ Knapsack ออกแน่นอนครับ ออก greedy แน่นอน ออกเป็นข้อเขียน ออกเป็นข้อเขียนนะครับ ส่วนไอ้เมื่อกี้ไม่ออกไม่ออกไม่แน่ใจ แต่เนี้ยออกแน่นอนข้อหนึ่งนะครับ วิธีคิดคิดยังไง Knapsack ถ้าผมบอกว่าให้ใช้วิธี greedy คุณก็เอาอะไรครับ ราคาหารด้วยอะไร น้ำหนัก เจ็ดหกสี่สองเนี่ย อ่า สี่สาม สามสี่สิบสอง อันนี้ได้สิบใช่ไหม อันนี้ได้ห้า วิธีการก็คือเราเลือกอะไรครับ ที่คุ้มค่าที่สุดใส่ไปก่อน ที่คุ้มค่าที่สุดใส่ไปก่อน อย่างกรณีนี้คืออะไรคุ้มไหม อันนี้คุ้มสุดใช่ป่ะ เนี่ยสิบใช่ป่ะ เอาใส่ไปก่อน แล้วก็เลือกเบอร์สามใส่เข้าไปก่อน ตอนนี้เบอร์สามใส่เข้าไปก่อน น้ำหนักหายไปสี่ ถุงจุอะไร ถุงจุสิบ หายไปแล้วสี่เหลืออะไรครับ เหลือหก อ่า เหลือหก เบอร์รองลงมาคือเบอร์อะไร เบอร์หนึ่งใส่ได้ไหม เจ็ดกิโล ไม่ได้อดนะครับ เอาอะไรใส่มาแทนครับ เบอร์อะไรครับ เบอร์สี่ สามกับสี่ สามกับสี่นะ สี่ใส่ไปครับ ห้ากิโลเหลืออะไรครับ เหลือหนึ่งโล นะ คุณก็ตอบ สามกับสี่ เพราะหนึ่งโลใส่เบอร์สองได้ไหม ไม่ได้นะครับ โอเคนะ คุณก็ตอบ สามกับสี่เนี่ยคำตอบ ทันไหม อันนี้แนวข้อสอบนะครับ ออกเงี้ยแหละครับ ออกเงี้ย ข้อเขียนถ้าคุณเขียน สาม สี่ ตึก็เต็มละ ผมก็ให้เต็มนะ แสดงวิธีทำนิดหน่อย คำนวณนิดนึงให้ผมเห็น อ่ะ ผมก็ให้เต็มละนะครับ ไม่ใช่ สาม สี่ ลอยมานะครับ เพราะว่าคุณอาจจะนั่งข้างๆเพื่อนคุณ เพื่อนคุณอาจจะตอบ สาม สี่ คุณอาจจะตอบ คุณข้อสอบอาจจะเป็น สอง หนึ่ง ก็ได้ ผมอาจจะแกล้งเงี้ย นั่งกันติดกัน ถ้าคุณตอบ สาม สี่ แล้วผมเห็นว่ามันนั่ง นั่งติดกันเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนละชุดเนี่ย คุณก็ได้ศูนย์นะครับ เออ โอเคนะครับ อ่า ของห้องเราไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก ห้องเราเด็กไม่ค่อยเยอะ อีกห้องนึงนี่เขาแบบจะมีเรื่องนี้เยอะ นั่งติดกันเนี่ย อ่า เรียบร้อยนะครับ หมดแล้วบทนี้ จบ บทต่อไป บทที่สิบ บทที่สิบ โอ้ บทนี้ ถ้า ถ้าไม่ออกมากระทืบผมเลยครับ บทนี้ออกแน่นอนครับ ทฤษฎีก็จะออกถามพวกเนี้ย ถามว่ามันมีอะไรบ้าง มีไดจิสต้า มีอะไรเงี้ย ถามเป็นทฤษฎีนะ เออ ทฤษฎีนะว่าไอ้ ไอ้พวกกราฟเนี่ยทำงานยังไง พวกเนี้ย ปมคืออะไร เส้นเชื่อมคืออะไร เส้นเชื่อมขนาดเส้นเชื่อมวกวง จุดเอกเทศ กราฟคืออะไร อะไรเงี้ย จุดกราฟเชิงเดี่ยว กราฟบริบูรณ์เงี้ย อันนี้อ่านมาเกี่ยวกับผ่านๆ ไม่ต้องเครียดหรอก ง่าย กราฟเชิงเดี่ยวคืออะไร ไม่มีเส้นเชื่อมวกวง ไม่มีเส้นขนาน ข้อสอบถามกราฟเชิงเดี่ยวคืออะไร กราฟบริบูรณ์คืออะไรอย่างเงี้ยอ่าตอบตรงๆนะ อ่าประเภทของกราฟมีอะไรบ้างอ่ามีอย่างเงี้ยเออมีสี่ประเภทใช่ไหมมีถ่วงน้ำหนักไม่ถ่วงมีสี่ประเภทคือกราฟไม่มีทิศทางไม่ถ่วงน้ำหนักกราฟมีไม่มีทิศทางไม่ถ่วงน้ำหนักกราฟมีทิศทางแล้วไม่ถ่วงน้ำหนักกราฟมีทิศทางแล้วถ่วงน้ำหนักก็คือมีหัวลูกศรไม่มีหัวลูกศรมีน้ำหนักกับไม่มีน้ำหนักแค่นั้นแหละนะครับ อ่าเนี่ยอ่าอย่างเนี้ย ออกทฤษฎีก็ถามว่าพิมพ์คืออะไรต้นไม้ข้ามท่อนน้อยสุดอย่างเงี้ยเป็นต้น ถามตรงๆอ่ะเอาไปใช้ทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ข้อสอบออกแน่นอนครับข้อสอบจะให้รูปมา และให้เราเขียนคำตอบด้วยวิธีพิมพ์บอกจุดเริ่มต้นสมมุติว่าข้อสอบออกมาเอ้ย เริ่มต้นที่จุด C จงวาดรูปสุดท้าย วาดรูปของพิมพ์ เข้าใจใช่ไหมคือคือโจทย์ก็จะให้ข้อสอบให้ตัวนี้มาให้รูปมาใช่ไหมแล้วถามว่าให้วาดรูปให้ให้ให้วาดรูปที่เป็นรูปแบบรูปเนี้ย รูป output อะรูปเนี้ยนี่นี่ให้วาดรูปนี้อย่างเงี้ย ข้อสอบจะให้วาดรูปนี้คือให้ให้นั่นมาแล้วก็ให้วาดรูปนี้เป็นคำตอบทันไหม ออกแน่นอนครับออกแน่นอนครับรับรองได้ออกแน่นอนนะเออออกแน่ๆบอกเลยออกแน่นอน นะครับ แน่นอนครับ ไอโคซอก็เหมือนกันนะครับไอโคซอตัวนี้เหมือนกันข้อสอบก็จะให้รูปมาอย่างนี้ นะให้รูปมาอย่างนี้แล้วให้คุณวาดเลยครับ วาดตัวนี้ น่าจะออกสองข้อแหละ วาดตัวนี้นะครับออกแน่นอนครับบอกเลยว่าออกแน่นอนไปเตรียมมานะครับเออบอกว่าออกคือออกครับ อันนี้ชัวร์ๆครับง่ายๆบทนี้ออกก็คือให้ให้วาดเอาพุตนะครับ อ่ะบทนี้ บทนี้ มันหายไปบทนึงบอกว่า brute force หายไอ้ brute force สอบไปแล้วใช่ไหม เอองั้น final ไม่มี brute force เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแอบดูหน่อย ดูนิดนึง รู้สึกจะไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิด ดูดูขอดูนิดนึง ดูว่าเราดูว่าผมสอนอะไรบ้าง
สอนอะไรครับ
อ๋อ greedy กูซ่ออ่าไม่มี brute force เออดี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 ละเด็กไม่เครียดหรอกดีครับออกออกแค่นี้แหละครับถ้าอย่างนั้น เอออ่าต่อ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  ไม่มีไม่มีไม่มีก็ดีแล้วครับ อ่ะ dynamic โอ้ dynamic ทฤษฎีก็ออกพวกเนี้ย dynamic ต่างจาก divide conquer ยังไง dynamic มีคุณสมบัติยังไง overlap optimize อะไรเงี้ยนะออกพวกนี้นะคุณไปอ่านมานะ ทฤษฎีเนี่ยออกแน่นอนนะพวกนี้อ่าคุณไปอ่านมานะครับมีการคุณสมบัติต่างกันตรงที่ว่า dynamic มีการ save ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น brute ถ้าเป็นไอ้ divide conquer ไม่มีการ save ทั้งสิ้น dynamic จะมีการ save เก็บค่านะครับโอเคนะครับ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่า Dynamic นะครับ ทำงานจากบนลงล่างล่างขึ้นบนอ่านี่ก็ว่ากันไปนะครับ เออ นะครับ นี่คือ dynamic นี่ Fibo ออกแน่นอนนะครับ Fibo เนี่ย Fibo เนี่ยออกแน่นอนนะ ข้อสอบจะให้เติมตารางนี้ ดูตารางนี้นะ ให้เติมตารางนี้นะจำได้ไหมตารางนี้คิดยังไง ตารางเนี่ยเนี่ยทำจากจากจากล่างขึ้นบนเอาไงครับ เอาไง ตารางนี้คิดยังไงครับ เอาไอ้สองตัวนี้บวกกันแล้วเป็นอะไร ตรงนี้ เอาไอ้สองตัวนี้บวกกันแล้วเป็นอะไร ตรงนี้ เอาไอ้สองตัวนี้บวกกันแล้วเป็นอะไรครับ ตัวนี้ เอาไอ้สองตัวนี้บวกกันแล้วเป็นอะไรครับ ตัวนี้เติมได้ไหม ข้อสอบให้เติมตารางเนี้ยได้ไหม อ่า นะครับ อ่า ออกแน่นอนนะครับ ยืนยันแล้ว ไอ้ดอกเบี้ยนี่ดูมาด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ออกหรือเปล่านะ รู้สึกไม่แน่ใจ ถ้าจะออกอาจจะออกข้อเขียนให้เติมให้ทำคำนวณง่ายๆ นะครับ ถ้าใครรู้สูตรก็คำนวณก็แล้วแต่คุณนะครับ อันนี้ จะใช้ dynamic คำนวณก็ได้นะครับ ก็คิดเขียนทำตารางเงี้ย คูณทบต้นทบดอกนะครับ อ่า อันนี้ไม่ออกมากระทืบผมเลยครับ ออกแน่นอนนะครับ พวกเนี่ยทวิภาคเนี่ย เนี่ยออกแน่นอน นะ ออกสอบแน่นอน ออกยังไง ให้เติมตารางนี้ นี่ให้เติมตารางนี้ นี่อย่างนี้เลย ออกนี้เลย ให้เติมตารางนี้ เดี๋ยวเรามีออกเยอะ บอกไว้เลยออกเยอะนะ ให้เติมตารางนี้ มีตารางนี้มาให้แล้วให้เติมนะครับ ไปดูมานะ เติมยังไง วิธีเขียน เขียนยังไงครับ เขียนตารางนี้ก่อนใช่ไหม เขียนเสร็จปุ๊บมาแปลงเป็นตารางนี้ โอเคนะครับ ออกแน่นอนนะครับ บอกว่าออกคือออกครับ อ่า ไม่ยากนะครับ อ่า ตัวนี้ออกเหมือนกันครับ ตัวนี้ออกอะไร ออกยังไง โอ้โห อย่าคิดเยอะ นี่ไงให้เติมตารางนี้ ข้อสอบให้ตารางนี้มา ให้เติม ให้เติมอย่างนี้เลยเนี่ย ข้อสอบเป็นตารางเงี้ยมาให้เติมเลย ถ้าคุณเข้าใจคุณเติมได้ก็ได้เต็ม ใช่ไหม ไม่ยาก ก็ออกง่ายๆอย่างเงี้ย ออกให้เติมตารางนะครับ ออกเป็นข้อเขียนนะครับ โอเคไหมครับ อ่า โค้ดไม่ออกนะครับ อ่า เรียบร้อย อ่า บทต่อมา บทต่อมาเป็นบทที่ผมสอนออนไลน์นะครับ บทนี้จริงๆไม่มีอะไรยากเลยครับ ทฤษฎีก็ออกไปอย่างเงี้ย ออกถามว่าเมทริก การคูณเมทริกคืออะไร ทำไมต้องมีการคูณเมทริก อันนี้ก็ basic ง่ายๆนะครับ ทฤษฎีนะครับ ถามง่ายๆ เออ ถ้าคูณอย่างนี้กับไอ้นี่คูณก่อนผลลัพธ์เหมือนกันไหม อะไรอย่างเงี้ย ถามแบบง่ายๆนะครับ แต่ที่ออกแน่นอนครับ และถ้าไม่ออกมากระตื้อผมได้เลยครับ คือตารางนี้ครับ ตารางนี้ ให้เติมตารางนี้ ถ้าไม่ออกนี่มาตื้อผมเลยครับ ให้เติมตารางนี้นะครับ นี่ให้เติมตารางนี้ ไปฝึกมานะครับ ถ้าใครอยากได้เต็มไปฝึกมาเลยนะครับ แค่เติมตารางนี้แค่นั้นเองนะ แค่นั้นเอง แค่ ใครใครเรียนออนไลน์จะรู้ว่าโหดมากตารางนี้ นะครับ ตารางนี้นะครับ ให้เติมตารางนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะ เมทริกนะครับ ให้เติมตารางนี้ นะครับ อ่า โอ้แล้วแล้วคุณเดาซิเรื่องเนี้ย ไอ้ลำดับความยาวมากสุดเนี่ย คุณคิดว่าออกอะไรให้เติมอะไร ให้เติมตารางนี้ นะให้เติมตารางนี้นี่ตารางนี้ นะให้เติมตารางนี้แล้วครับเนี่ยตารางนี้ให้เติมให้เติมให้เต็ม เนี่ยคุณไปฝึกมานะคุณไปฝึกมานะตารางเนี้ยเติมให้เต็มก็จบละ คุณแค่กลับบ้านไปฝึกอะไปฝึกเขียนตารางเนี้ยว่าเขียนตารางนี้ได้คุณก็ได้เต็มอะข้อสอบก็ออกอย่างนี้เลยออกให้เติมตารางนี้แต่ตารางนี้มันเติมง่ายไอ้ข้างบนอะยากแต่อันนี้ง่ายข้างบนที่ผมไม่สอนนะมันนานเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะล่อไปสิบโมงกว่า นะครับไอ้นี่มันง่ายอันนี้คือวิธีการก็คือคุณก็ ดูอะไรครับมันจะมีให้เลือกบนบนกับอะไรครับบนกับด้านข้างใครเยอะกว่า นะ อันนี้อาจจะพอสอนได้นิดนึงทบทวน เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอย่างไหมวะข้อนึง เออ เดี๋ยวคุณไปดูเองนะ ในในออนไลน์ก็มีนะครับถ้าคุณทบทวนก็คือเนี่ยคุณใส่เริ่มต้นคุณใส่ศูนย์ตรงนี้ก่อนใส่ศูนย์ตรงนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ดึงตรงนี้มา ถ้าเกิดคุณเจอว่าตัวนี้มันเล็กนี่หว่า
ตอบอะไรก็ได้ใช่ไหม
ทานโทษนะสาระ
ตอบอะไรก็ได้
เด็กมองไม่เห็นโทษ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 
เออ
เออมันเด็กมันจะมองไม่เห็นมันตัวเท่ามดเลย
ไม่ใช่ละ
อ่ะ อันนี้นะครับวิธีการก็คืออันดับแรกคุณใส่ศูนย์ตรงนี้ก่อนใส่ศูนย์ตรงนี้ก่อนนะครับ
เออ เราก็ไว้ก็
นะครับแล้วคุณก็ดูว่าตรงไหนซ้ำกัน
เอ เดียว
ตัวนี้
เออ
ตัวนี้ซ้ำกันใช่ไหม ตัวนี้ซ้ำไหมไม่ซ้ำอ่าไม่ซ้ำก็คือให้ดึงจากจากบนกับบนกับข้างๆให้พิจารณาบนกับข้างๆอันดับแรกนะครับคุณดูก่อนนะซ้ำกันหรือเปล่า
เออ แล้วบอกอะไร
ถ้าไม่ซ้ำนะครับให้คุณดูจากบนกับข้างๆอ่าบนกับข้างๆบนกับข้างอันนี้ใครเยอะกว่ากันไม่รู้เห็นข้างบนข้างบนกับข้างล่างเท่ากันก็ใส่เลย ใส่ศูนย์เข้าไปเลือกข้างบนเป็นสำคัญ นะครับต่อมาคือตัวนี้ซ้ำไหม A กับ B ซ้ำไหม ไม่ซ้ำก็ดูเหมือนเดิม บนกับข้างๆเอาบนไว้ก่อนข้างๆไม่เอา ข้างๆไม่เอา อ่าต่อมาครับ D D กับ A ซ้ำไหม
กดเกียร์กดเกียร์กด
ไม่ซ้ำ ก็ใส่อะไรครับมีบนกับข้างๆอะไรเยอะกว่า บนเท่ากันเท่ากันก็เลือกอะไรครับ เลือกบนไว้ก่อน ต่อมาอันนี้ซ้ำไหมครับ
เออ
ถ้าซ้ำก็ใส่เลขเลย เลขหนึ่งเข้าไปก็คือบวกหนึ่งจากแนวเฉียง ถ้าซ้ำให้บวกหนึ่งจากแนวเฉียง
เออ
นะครับทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนตารางนี้เต็มนะครับคุณอยากรู้รายละเอียดคุณไปดูออนไลน์นะครับในไลน์ผมจะสอนสอนละเอียดนะครับทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนตารางเต็มนะครับแล้วคุณก็เติมตารางเนี้ยมาส่งผม ผมก็ให้คะแนนเต็มแล้วนะครับแค่นั้นเองนะครับเติมตารางก็ได้เต็มแล้ว โอเคนะครับ อ่าบทนี้ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ งงไหม เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมเองนะครับ เดี๋ยวสอนแล้วมันจะยาวนะครับ เพราะเพราะอาทิตย์อาทิตย์นั้นผมสอนยาวมากเลยเห็นป่ะ คุณถ้าคุณได้ได้เรียนคุณจะรู้ผมสอนยาวมากเลย นะครับ มันมันยากมันค่อนข้างยากนะ อ่ะบทสุดท้ายนะครับ จี เอ ที่เรามาเรียนกันนะ จี เอ จี เอ นี่คือ มันไม่มัน จี เอ นะครับ สำหรับ จี เอ มันก็ไม่มีอะไรยากนะ จี เอ ผมก็จะให้ปัญหา Knapsack อ่ะออกสอบเขียนให้บอกเลย ออกสอบเรื่องนี้ปัญหา Knapsack เมื่อกี้ผมเช็คละ ออก Knapsack แน่นอนนะครับ ข้อสอบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็จะมีให้คุณก็จะให้ยีนเริ่มต้นมา มีตัวอย่างไหมเออไม่มีใช่เอางี้ข้อสอบก็จะให้เลขมาอย่างเงี้ยให้เลขเริ่มต้นมาหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อย่างงี้ อันนี้คุณพ่อก็จะระบุไว้เลย อันนี้คุณแม่คุณแม่ให้เติม คุณแม่จะยากอะไร คุณก็เอาอีกยีนหนึ่ง ใช่ยีนหนึ่งสมมติว่านี่พ่อเป็นอย่างนี้ โจทย์บอกว่าแม่เป็นอย่างนี้เอาแม่เป็นหนึ่ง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 อย่างนี้เอาแม่เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นี้ อันนี้แม่เป็นอย่างนี้ โจทย์ก็จะบอกคุณก็เติมไป เติมแม่ไป แต่พ่ออาจจะเติมมาให้เพื่อเป็นการบังคับว่าคนไหนเป็นพ่อคนไหนเป็นแม่ นะครับ เสร็จแล้วโจทย์ก็จะให้คุณทำอะไรครับ ไป ทำขั้นตอนต่อมาก็คือให้เติม cross over cross over cross over คุณก็เอาอะไร เอาคุณพ่อกับคุณแม่อะไรครับ ผสมกัน นะ คุณพ่อคุณแม่ผสมกัน อันนี้เติมศูนย์ตัวหนึ่ง ผสมกันนะครับผสมกันก็หั่นคนละครึ่ง หั่นครึ่งหนึ่งแล้วผสมกัน นะครับ มีศูนย์ศูนย์ไม่ครบเอาศูนย์ใส่ครบอ่าศูนย์ครบอ่าคุณพ่อคุณแม่ก็หั่นครึ่งหนึ่งผสมกันปื๊ดปื๊ดอันนี้เอาตัวนี้มา เอาหลังตัวนี้มา ถ้าเอาตัวนี้มา เอาหลังตัวนี้มาผสมกัน นะครับ คุณพ่อคุณแม่ผสมกัน นะครับ แล้วคุณก็เติมลงไป อาจจะมีการ fix ลูกตัวที่หนึ่งอ่าลูกตัวที่หนึ่งตัวลูกที่สองคุณก็เติมไป นะจะได้ตรวจง่ายๆ ผมจะได้ตรวจง่ายคุณก็ดูนะครับ อาจจะมีการ fix อาจจะเฉลยลูกตัวที่หนึ่งให้ นะครับ แล้วก็ถามว่า mutation เป็นยังไง mutation เป็นยังไงคุณก็เติมไปแล้วก็จะให้เติมยีนเติมยีน mutation นะ หลังจาก crossover mutation อ่าขั้นตอนต่อมาขั้นตอนอะไรครับอ่า crossover mutation selection selection คุณก็ต้องคำนวณ fitness คำนวณ fitness ของตัวนี้อ่าสมมติตัวนี้ได้สองร้อย ตัวนี้ได้ห้าสิบ ตัวนี้ได้อ่าสมมติลูกคนแรกได้ยี่สิบลูกคนที่สองได้ หนึ่งร้อยเราก็เลือกตัวที่เยอะสมมติโจทย์โจทย์เป็น knapsack ใช่ไหม knapsack ต้องเลือกมูลค่าเยอะที่สุด เราก็เลือกตัวนี้ กับตัวนี้มาเป็นพ่อพันธุ์รุ่นต่อไปจบ ผมเอาให้เติมแค่นี้พอแค่เลเวลเดียว นะครับวัดวัดเข้าใจหรือเปล่าคอนเซ็ปต์นะ mutation ก็จะบอกว่าให้เปลี่ยนบิตตัวไหนตำแหน่งไหน mutation จะระบุชัดเจนนะครับ โอเคไหมครับ เนี่ยก็ออกประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้ นะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็ให้เติมเติมเป็นข้อสุดท้ายนะครับ น่าจะข้อสุดท้าย ก็คำนวณฟิตเนสจำไว้นะครับคำนวณฟิตเนสนี่ ต้องคำนวณจากมูลค่าสินค้านะ อ่าส่วนน้ำหนักเกินไม่ต้องสนใจนะ รู้สึกว่าของผมจะเซตไว้น้ำหนักไม่เกินนะครับ นะน้ำหนักไม่เกินนะครับ ฉะนั้นถ้าเราก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักโอเคนะครับ แต่ถ้ามันเกินจริงๆเดี๋ยวบอกผมนะเดี๋ยวผมจะ เออเดี๋ยวบอกผมแล้วกันถ้าคำนวณแล้วเกินอะไรก็บอกผมแล้วกันเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ส่วนเรื่องนี้ก็อ่านผ่านๆนะอาจจะออกทฤษฎี ออกทฤษฎีให้คำนวณนิดนึงนะครับ เออเนี่ย นะครับอ่าพวกนี้ เอ่อรู้สึกว่าข้อสอบจะออกอันนี้อันนี้เตือนนิดนึงนะผมคุ้นๆนะรู้สึกผมจำได้ ข้อสอบจะออก greedy กับปัญหาพนักงานขาย คุณคุณว่าออกนะครับ greedy กับปัญหาพนักงานขาย นะคุณไปดูมันครับ greedy กับปัญหาพนักงานขาย นะอันนี้ผมถือว่าผมบอกแล้วนะ เฮ้ยแต่ผมคุ้นๆว่ามันชีตมัน มันหายไปได้ไงวะ select a problem greedy อ่า เฮ้ยมันหายไปไหนวะ อ่าโอเคไม่เป็นไรแต่ผมย้ำนะครับ greedy กับปัญหาพนักงานขายเดี๋ยวโน้ตนิดนึงนะ โน้ตนิดนึงเผื่อเด็กๆจำไว้ greedy กับปัญหาพนักงานขายนะครับ greedy เดี๋ยวหาว่าไม่บอก ซึ่งมันไม่ได้ยากนะครับ กับปัญหา กับปัญหาพนักงานขาย คุณคุณว่าออกนะครับแต่รู้สึกในในชีตไม่น่าจะมีเผลอๆหลุดออกไป แก้ก็ไม่ทันแล้วด้วยนะ greedy กับปัญหาพนักงานขายนะครับนี่ออกสอบนะ ผมคุณคุณว่าออก คิดยังไง greedy กับปัญหาพนักงานขายคิดยังไงสมมุติเริ่มต้นที่เมือง A เมือง A อยู่ตรงนี้ เมือง A อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า วิธีการก็คือเลือกอะไรสั้นที่สุดอะไรสั้นสุดครับไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปเมืองสองใช่ไหมเริ่มต้นที่ A เอาขอโทษครับ start ที่ A start ตัว S start ที่ A start ที่ตรงนี้ที่เมืองหนึ่ง อันไหนอันไหนเส้นทางไหนสั้นที่สุดเราก็พิจารณาตรงนี้ เส้นไหนสั้นสุดเส้นสองนี่ใช่ไหมเอามาตรงนี้ มาถึงตรงนี้แล้วมีให้เลือกสองเส้น สามสิบกับสามสิบสี่อันไหนสั้นกว่ากัน สามสิบอ่าก็ไปเส้นนี้ต่อ คำตอบก็จะเป็นหนึ่งไปสองไปอะไรครับ ไปสามเสร็จแล้วมีมีให้เลือกอีกไหมเลือกได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องไปอะไรครับ ไปสี่ สุดท้ายแล้วต้องกลับมาที่อะไร กลับมาที่หนึ่ง ทันไหม เออข้อสอบก็ให้คุณบวกเลขนะอันนี้ยี่สิบ อันนี้เท่าไหร่ สามสิบอันนี้อะไรครับสิบสองอันนี้อะไรครับ สามสิบห้าบวกกัน ก็ได้คำตอบเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ โอเคไหมครับ ประมาณนี้ออกออกออกนะผมรู้สึกว่าออกจำได้มีข้อหนึ่งออกหลุดเผลอหลุดมาข้อหนึ่งนะครับเออแต่ในชีตอาจจะไม่มีแต่ก็บอกในชีตมีแต่มันอยู่บทแรกๆนะครับรู้สึก นะอันนี้จำไว้นะครับอันนี้ถึงผมบอกว่าออกก็คือออกนะครับเออ นะ วิธีการคิดไม่ยากนะครับก็คือคุณเริ่มข้อสอบจะบอกว่าเริ่มที่จุดไหน แล้วไปแล้วคุณก็เอาเส้นเอาระยะทางที่สั้นที่สุดนะเลือกสั้นที่สุดนะครับจากที่คุณมีไปที่จุดนั้นแล้วก็เลือกสั้นที่สุดต่อเลือกสั้นที่สุดต่อไปเรื่อยๆจนจนทุกอันครบหมดแล้วคุณก็เขียนไปหาตัวเลขผลรวมแล้วก็ตอบนะครับ โอเคนะ ทันไหม ทันไหมครับเดี๋ยวให้ให้ทวนอีกทีไหม ทันนะทุกคนทันนะ ถ้าทันก็จะได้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 ปล่อยละ อ่า โอเคนะครับ น่าจะไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วก็ ถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับได้เลยครับแล้วก็เจอกัน อาทิตย์หน้าสำหรับคนที่ที่ present แล้ว <laughs>